มามาก็อูรถ อูรถ ไป ไปแล้ว สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อากาศดีมากเลยนะคะ ทุกคนไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะ วันนี้ประมาณสิบเอ่อสิบองศาสิบเอ็ดองศาประมาณนี้นะคะ เจมก็เลยพาน้องนะคะออกมาเดินเล่นเนาะแล้วก็มา ดูดอกไม้ด้วย แล้วก็เจมจะไปดูต้นฟันสิงโตนะคะ เพราะว่าครั้งก่อนอ่ะเจมเก็บต้นฟันสิงโตมาแล้วก็เอาไปทำยานะคะ ส่งไปให้คนไทยเนาะส่งให้ญาติๆที่ประเทศไทยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะแล้วเจมจะเล่าให้ฟังนะคะว่าไอตัว ต้นฟันสิงโตที่เจมว่าเนี่ยนะคะ มันเป็นลักษณะยังไงเนาะแล้วมันแก้โรคอะไรได้บ้างนะคะ เดี๋ยวตรงนี้เรามาดูดอกไม้กันก่อนนะคะทุกคน เริ่มขึ้นเยอะแล้วนะคะ เมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วอ่ะเจมเพิ่งทำความสะอาดเข้าไปนะ เหมือนเราแบบ เก็บเศษไม้เศษหญ้าอะไรอย่างเงี้ยออกไปนะคะ ที่เขาก็เริ่มขึ้นมาแล้วนะ มีสีเหลืองด้วยแล้วก็สีม่วง สีม่วงนี่คือสวยมากนะคะทุกคน สวยมาก วันนี้อากาศดีนะ เจมตั้งใจว่าจะออกมากินข้าวข้างนอกนะคะทุกคน ออกมาตากแดดเนาะ มากินข้าวข้างนอก เล่นตัวละ ไปเดี๋ยวเราไปดูต้นฟันสิงโตกันนะคะ โอ้ ดอกอะไรอะสีเหลืองสวยมากเลยนะคะ นี่มันเกิดอยู่ตามไอ้นี่นะ อยู่ในสวนนะคะ สวยมากเลยดูสิ เหลืองไปหมดเลยนะคะ ตัวอะไรเลย โอ้ทุกคนนี่เห็ดอะไรอะคะ เห็ดอะไรอะ อันใหญ่จังเลยเนาะ น่าจะเป็นเห็ดพิษหรือเห็ดอะไรสักอย่างนะคะ ที่เขาเกิดตามเกิดตามโคนต้นไม้อะ แต่ว่าใหญ่มากเลยนะ ตัวน้ำก็ไหล แล้วดูมีอีกไหมหรือว่ามีแค่อันเดียว นี่เลย นี่นะคะทุกคนต้นฟันสิงโตนะ อันนี้คือต้นเขายังเล็กๆอยู่นะคะทุกคน ถ้าต้นโตแล้วเขาก็จะแบบ ใบเขาจะใหญ่กว่านี้นะคะ แล้วก็จะมีดอกสีเหลืองนะ เดี๋ยวเจมจะขึ้นรูปให้ดูนะคะ แต่ว่าตอนนี้เขายังเล็กอยู่ที่เจมมาดูอ่ะ คือเจมไม่แน่ใจว่า ข้างๆบ้านเจมอ่ะจะมีไหมนะ เพราะว่าเมื่อตอนปีที่แล้วอ่ะเจมได้มาเที่ยวที่ฟินแลนด์นะคะ แล้วเจมก็ได้ดูคลิปต่างๆเนาะเกี่ยวกับกับต้นตัวนี้นะคะ เขาเรียกว่าหญ้าฟันสิงโตเนาะทุกคน ซึ่ง เขาก็มี สรรพคุณนะคะในการรักษาพวกโรคเบาหวานโรคความดันอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็มีพวกสรรพคุณอะไรต่างๆเยอะมากมายเนาะเจมก็ได้ไปศึกษานะคะไปอ่านพวกบทความการวิจัยของฝรั่งอะไรนะคะว่ามันสามารถกินได้จริงไหมมันสามารถรักษาโรคได้จริงๆไหมนะคะเพราะว่าที่ประเทศฟินแลนด์อ่ะคือมันเกิดเยอะมากๆนะคะคือมีมีทุกที่เลยแหละนะคะมีเกือบจะทุกที่เลยเนาะทีเนี้ยเจมก็เลยได้เก็บนะคะเก็บใบมัน เก็บใบมันแล้วก็ ทำความสะอาดนะคะล้างทำความสะอาดแล้วก็หั่นเนาะหั่นเป็นฝอยๆอ่ะแล้วเจมก็เอาไปอบนะคะทุกคนไปเข้าเตาอบแล้วก็เอากลับไปประเทศไทยนะเอาไปให้ ญาติญาติที่ไทยอ่ะเขาลองกินดูนะคะเหมือนเราทำเหมือนเป็นชาอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ เอาไปต้มน้ำนะคะนั่นแหละก็เอาไปต้มน้ำแล้วก็ดื่มเหมือนชานะคะทุกคนทีเนี้ย ปรากฏว่านะคะเอ่อญาติเจมป้าที่เขากินน่ะทุกคนก็คือจากที่เบาหวานเขาสูงสูงอ่ะเบาหวานเขาสามร้อยกว่าอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็คือแบบผอมมากผอมไม่ไม่ค่อยมีเรี่ยวมีแรงอะไรอย่างเงี้ยพอหลังจากที่เขาได้ได้กินชาตัวเนี้ยที่เจมทำไปให้เขาอ่ะปรากฏว่านะคะทุกคนคือความดันเขาไอ้เบาหวานนะคะเบาหวานของเขาอ่ะลดลงนะคะลดลงแล้วก็สามารถคุมเบาหวานได้ดีมากๆเลยแล้วก็เรื่องความดันอะไรอย่างเงี้ยนะคะดีมากๆเลยแต่ว่า ตัวหญ้าฟันสิงโตตัวนี้นะคะพอเรากินแล้วอ่ะมันจะทำให้เราแบบว่ามีอาการแบบปัสสาวะบ่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือเป็นการเป็นคล้ายๆเหมือนเขาขับปัสสาวะเรานั่นเองนะคะก็เลยทำให้แบบเบาหวานอาจจะลดลงหรืออาจจะคุมเบาหวานได้นั่นเองนะคะก็นั่นแหละทีนี้ป้าเขาก็เลยบอกว่าช่วยไปดูให้หน่อยนะคะว่าปีนี้มันขึ้นหรือยังช่วยเก็บมาให้อีกหน่อยอะไรเงี้ยเพราะว่าปีที่แล้วที่เจมเก็บไปอะคือมันหมดแล้วนะคะแล้วตอนนี้ก็คือ เบาหวานเขาก็เริ่มกลับกลับมาขึ้นอีกแล้วนะคะทุกคนนั่นแหละเขาก็เลยอยากได้อีกเนาะวันนี้เจมก็เลยมาเดินดูว่าเอ๊ะที่บ้านเจมมันมีไหมมันมีขึ้นไหมนั่นเองนะคะถ้ามันไม่มีอ่ะเราก็ต้องรออีกประมาณสักเดือนหน้าเขาจะแบบ เริ่มแบบขึ้นเยอะแล้วก็จะเริ่มออกดอกสวยมากนะคะเจมก็จะไปเก็บแล้วก็จะไปอบเวลาเจมกลับไทยเจมก็จะเอาไปให้เขานั่นเองนะคะทุกคน ดู วันนี้อากาศดีนะคะ <sighs> เหนื่อย อยู่บ้านก็เซ็งมากนะคะทุกคนไม่ไม่ค่อยมีอะไรให้ทำเนาะคือเจมมาอยู่ที่ฟินแลนด์อะประมาณสามเดือนแล้วนะคะแล้วก็ ทีเนี้ยเจมก็กำลังรอเรียนเนาะแล้วก็วันที่ยี่สิบเดือนนี้นะคะก็คือยี่สิบเมษายนเนี่ยเจมจะได้ไปโรงเรียนแล้วก็มาบวกกับสถานการณ์โควิดตอนนี้นะคะแล้วก็ฟินแลนด์เนาะเขาก็เริ่มแบบเขาคือเขาปิดประเทศนะคะโรงเรียนร้านอาหาร อะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็แบบปิดไปแล้วอ่ะแล้วโรงเรียนเจมก็เจมคิดว่าน่าจะปิดนะเพราะว่าเจมยังไม่ได้รับแจ้งจดหมายจากทางโรงเรียนนะคะว่าเขาจะให้ไปเรียนยังไงจะให้เรียนออนไลน์หรือว่า จะยังไงนะคะแต่เจมคิดว่าน่าจะปิดแหละนะคะ ก็เลยทำให้แบบเราต้องรอต่อไปนะคะ ทุกคน น่าเบื่อมากเนาะไม่รู้ว่าเมื่อไหร่โรคโควิดจะหายนะ อยากกลับไทยก็อยากกลับนะคะ อยากกลับไทยมาก อยากกินทุเรียนนะคะ เห็นแบบเขาโพสต์รูปทุเรียนทุกวันอะไรเงี้ยเราก็อยากกินทุเรียนนะคะ ซึ่งมันอยู่ที่เนี่ยมันหากินยากมากนะคะ ทุกคน ดู นางกินหญ้า โอเคนะคะ ทุกคนสำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปเจมเนาะก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้เจมด้วยนะนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเจมจะทำคลิปใหม่ๆ อัปเดตคลิปเรื่อยๆนะ เกี่ยวกับประเทศฟินแลนด์การใช้ชีวิตที่ฟินแลนด์นะคะ ทุกคนแล้วก็เร็วๆนี้นะเอ่อพวกเบอร์รี่อะไรก็เริ่มจะแบบเริ่มจะออกแล้วแหละ ก็น่าจะแบบมีคลิปสนุกๆให้ให้ดูนะคะ คือช่วงนี้ก็เอ่อออกไปไหนไม่ไม่ค่อยได้เนาะแล้วก็เนื่องด้วยเขาปิดประเทศนะคะ ติดปิดพรมแดนด้วยเนาะจะพาไปเที่ยวพาไปชมบรรยากาศก็ออกไปไม่ได้นะคะ ทุกคนก็เลย พาชมแค่บรรยากาศรอบบ้านนะคะ แล้วก็ทำเค้กเนาะทำเค้กทำอาหารนะคะ อยู่เป็นเพื่อนกันเนาะ โอเคค่ะ ทุกคนลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย